ปกติแล้วสาวๆเราจะเข้าสู่วัยทองเมื่ออายุขึ้นเลขสี่ แต่ก็มีบางรายที่เข้าสู่วัยทองเร็วกว่าปกติ อาการแบบนี้เราจะเรียกว่าอาการวัยทองก่อนวัยอันควรค่ะ วัยทองก่อนวัยอันควร คือภาวะที่ฮอร์โมนเอสโตรเจนในร่างกายลดระดับลงเรื่อยๆ จนไม่ผลิตออกมาอีก ทำให้ไข่ไม่ตกและไม่มีประจำเดือน มักจะเกิดกับผู้ที่เคยฉายแสงรังสีทำลายรังไข่ หรือผู้ที่เคยผ่าตัดมดลูก เช่น ผู้ป่วยมะเร็งปากมดลูก ผู้ที่เคยได้รับยาที่มีผลต่อรังไข่ และผู้ที่ป่วยเป็นโรคประจำตัว เช่น โรคภูมิคุ้มกันผิดปกติ และโรคแพ้ภูมิตัวเองค่ะวัยทองก่อนวัยอันควรจะมีลักษณะอาการที่คล้ายวัยทองเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นประจำเดือนไม่มา อาการร้อนวูบวาบ นอนไม่หลับ อ่อนเพลียง่าย เหนื่อยง่าย ช่องคลอดแห้ง และความต้องการทางเพศลดลง ถ้าใครที่มีอาการดังกล่าว น้องแนะนำให้ไปพบคุณหมอเลยค่ะ เพื่อที่คุณหมอจะทำการตรวจอัลตราซาวด์ ถ้าตรวจแล้วพบว่ามดลูกมีลักษณะเหี่ยว รังไข่เหี่ยว โพรงมดลูกบาง ก็เข้าข่ายว่าเป็นโรคนี้ และคุณหมอจะเจาะเลือดเพื่อไปตรวจเช็คฮอร์โมน ถ้าตรวจแล้วพบว่าฮอร์โมนเอสโตรเจนต่ำ แต่ฮอร์โมนต่อมใต้สมองปกติ ก็แปลว่ามีปัญหาที่รังไข่ แสดงว่าป่วยเป็นโรควัยทองก่อนวัยอันควรนั่นเองค่ะ ปรับสมดุลฮอร์โมนภายใน รักษาสภาวะร่างกายให้สมดุลก่อนวัยทองจะมาถึงด้วย คุณนู๋สมุนไพรสกัดเก้าชนิด ที่มีส่วนผสมของตังกุย สุดยอดสมุนไพรจีน ตัวช่วยบรรเทาอาการวัยทอง จับคู่กับโปรตีนถั่วเหลืองเข้มข้น หรือเอสโตรเจนจากพืช ที่สกัดได้จากธรรมชาติ ตัวช่วยทดแทนฮอร์โมนที่ขาดหายไป หนึ่งกระปุกราคาเพียง สามร้อยเก้าสิบ บาท ใครสนใจทักมาได้เลยค่ะ